พาวอยู่นู่นน่ะ เกเรียกพาวสิ
พาวเรียกพาวเลย พี่เรียกพี่ก็ได้ พี่ พี่ พี่
จ๋า เกเรียกพาวสิ
พาว
ใครมา
พาวมาม่าแม่เขาซื้อมาไหมเนี่ย
ซื้อเต็มเลย
แบบไหนแบบกล่องหรือแบบ
แบบสอง
ซอง
จ้าเข้ามาไม่ได้ <laughs> นอนแล้วใช่ไหมเนี่ย
นอนครึ่งชั่วโมง
โอ้ ล่าสุดลูกแม่จะปีนรั้วแล้ว เอ็ดเข้ามาไม่ได้ พาวอยู่นู่น พาวนอน
ตัดเล็บเงาต้องย่าต้องจับตัดเล็บเลย
เรียกพาวสิ เรียกพาวมาหาเร็ว
ไปถ้ามันเดินเข้ามาก็ไล่มันไปอย่าให้มันเข้ามาก็มันมาขี้ใส่ดินใส่อะไร
ไล่ ไล่ตั้ง